กระซิบบอกเราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะ Toyota Vigo Cab นะคะ เป็นรถกระบะปี ศูนย์สี่ ค่ะ คันนี้เครื่อง สามพัน ซีซี ตัว E นะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด เครื่องดี ช่วงล่างดี ภายในสวยสะอาด เกียร์ธรรมดา กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ด้านหลังค่ะ ในแคปนะคะ ห้องเครื่องค่ะ สามพัน ซีซี นะคะ อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบายค่ะ สนใจนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีเล่มให้ครบแบบพร้อมเลยนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ ไปชมไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ